หนึ่งนิสัยของผู้หญิงที่ได้ใจผู้ชายอย่างมาก จริงๆวิธีนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ นั่นก็คือร่วมกิจกรรมในสิ่งที่เขารักหรือชอบ นั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดแฟนของคุณ หรือถ้าเกิดคุณแอบชอบเป็นเพื่อนก็ได้เนาะ ถ้าเพื่อนคนนั้นเขาอะไปชอบสิ่งไหนอยู่ คือคุณต้องแอบสืบหน่อยนะครับ เมื่อคุณรู้ว่าเขาชอบสิ่งนั้น คุณก็เริ่มจากการพูดคุยในสิ่งนั้น และถ้าเกิดเขาไปทำกิจกรรมสิ่งนั้น คุณก็ควรจะกระโดดไปร่วมด้วย ยกตัวอย่างเช่น อย่างพระเครื่องอ่ะสมมติเด็กยุคใหม่รุ่นนี้นะครับ มีหลายคนนะ สนใจพระเกจิรุ่นใหม่ แล้วก็เออศึกษาอยู่แล้ว เวลาอยากจะไปกราบไปไหว้หรือว่าไปตามวัดต่างๆเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะต้องเดินทางไป และแน่นอนครับ ถ้าเกิดเขาเดินทางไปคุณอยู่บ้านเฉยๆมันก็ไม่ได้เกิดความสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดกลับกันนะครับ คุณร่วมไปด้วยกับเขาเอ่อเดินทางไปด้วยกันเห็นไหมครับ ระหว่างทางโอ้นั่งรถไปข้ามจังหวัดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย ในระหว่างทางก็มีอะไรให้พูดคุยกัน และผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกดีว่าเออมีผู้หญิงเนี่ยคอยสนับสนุนในสิ่งที่เขาทำอยู่ ดังนั้นนี่คือหนึ่งนิสัยที่จะทำให้ผู้ชายนั้นหลงคุณมากขึ้น